สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 นะครับเราเจอกันเช่นเคยพร้อมๆกับเรื่องราวที่น่าสนใจซึ่งเอามาฝากกันนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วง เจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการส่งออกในเดือนมกราคมปรากฏว่าตอนนี้เป็นไปในทิศทางบวกนะครับซึ่งหมายถึงว่ามีการส่งออกเพิ่มมากขึ้น ที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชัยชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรท.ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องของราคาทองคำที่ตอนนี้พุ่งขึ้นมา สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นแล้วจะหยุดแค่นี้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพิชยาพิสุทธิกุลอุปนายกสมาคมค้าทองคำนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะเพื่อ ให้สามารถนำสินเชื่อไปใช้ในการซื้อบ้านก็ได้การซ่อมแซมต่อเติมบ้านหรือว่าจะรีไฟแนนซ์ก็ได้นะครับโดย ในช่วง 6 เดือนแรกธนาคารมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผ่อนชำระเงินต้นเพียงล้านละ 3,000 บาทต่อเดือนหรือว่าเดือนละ 3,000 บาทนะครับถ้าเงินต้น 1 ล้านบาท แล้วก็อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 1.990 นะครับและที่สำคัญเนี่ย ธนาคารออมสินยังจะช่วย สนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์นะครับซึ่งจะให้เฉพาะลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปโดยจะจ่ายให้ตามที่จ่ายจริงนะครับแต่ว่าไม่เกินรายละ 5,000 บาท สำหรับสินเชื่อเคหะนี้นะครับจะมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 40 ปีด้วยกันสนใจก็สามารถสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ 15 เดือนเมษายนสามารถที่จะขอสินเชื่อได้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่ 15 เมษายนนี้นะครับหรือถ้าจะต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้ www.gsb.or.th หรือจะติดต่อข้อมูลโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินเป็นรถไฟฟ้านะครับจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียง2รางวัลเท่านั้น ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมา ในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับเพียงแค่พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มนะครับเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วมีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการก็จะมีของขวัญพิเศษมอบให้ด้วยเช่นกันเดือนละ1ท่านนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ มีอยู่2ประเภทนะครับทั้งประเภท9เดือนแล้วก็ประเภท4เดือนโดยประเภท9เดือนนั้นจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.61 ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.36 ต่อปีนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทนะครับหรือว่าฝากเพิ่มครั้งละ ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท โดยการรับฝากนั้นจะไม่มีการจำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือน โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนนั้นจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.61 ต่อปีนะครับแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.36 ต่อปีการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไปนะครับฝากเพิ่มได้ครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับคือแบบเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนแล้วก็เผื่อเรียกพิเศษ4เดือนเนี่ยนะครับการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทคำถามคือถ้าจะฝากเพิ่ม ต้องฝากเพิ่มครั้งละเท่าไหร่นะครับครั้งละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้นะครับหรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ตอบมาทาง Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่6มีนาคมนี้ครับจากจังหวัดชัยภูมิก็ขอแสดงความยินดีกับคุณจีรนันท์หมื่นภักดีนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ คุณชัยชาญเจริญสุขนะครับประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรทกับเรื่องราวของการส่งออก ในช่วงเดือนมกราคมนะครับทิศทางเนี่ยออกมาเป็นไปในทิศทางบวกด้วยกันเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกัน มีตัวเลขคร่าวๆนะครับว่าการส่งออกเดือนมกราคมในมูลค่ามีประมาณ 22,600 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับขยายตัวขึ้นมาร้อยละ 10มีอัตราเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ 10เลยทีเดียวเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณชัยชาญครับอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณชัยชาญครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณประภัสและผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับมกราคมนี้ขึ้นมาร้อยละ 10เลยนะฮะ
ครับ เพราะว่าอันที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็คือฐานปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าฐานปีที่แล้วต่ำนะครับอยู่ที่
ครับ
20,000 เหรียญแต่ถ้าถามว่าพอใจไหมผมว่าพอใจนะ เพราะว่าอย่านะครับว่าในช่วง
อืม
เดือนมกราเนี่ยเราเกิดในเรื่องของยังอยู่ใน เรื่องของเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีแล้วเรื่องของ geopolitics แล้วรวมถึงในเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับโลจิสติกเนี่ย
ครับ
ราคาสูงมากเลย แล้วก็การขนส่งก็ติดขัดถ้ายังจำกันได้ในช่วงปลายปี 22,000 ผมว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีนะครับ
ครับ
ในแง่ของการส่งออกก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สร้าง ในแง่ของกำลังใจได้ดีครับ
อืมครับ
ใน 2567 นี้ครับ
ครับเดือนแสดงว่าเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็มั่นใจว่ามันจะเติบโตมากกว่านี้เนี่ย
เดือนกุมภาเนี่ยผมคาดการไว้ว่าน่าจะอยู่ตัวเลขน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ
ฮะ
21,000 20,000 ถึง 22,000 ก็น่าจะใกล้เคียงกับเดือนมกราคมครับ
กับประมาณนี้ได้ถ้าเกิดจำแนกออกเป็นรายสาขานี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ถ้าดูแล้วเนี่ยก็ต้องตอบว่าในแง่ของตัวสินค้าเนี่ยนะครับสินค้าเกษตรเนี่ยตัวยางพาราเนี่ยเนื่องจากที่ว่าปีที่แล้วเนี่ยราคาค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ปีนี้เนี่ยเขาก็น่าจะทำราคาได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เติบโตในเรื่องของราคานะครับก็ราคาก็ทำให้ในส่วนของราคาเนี่ยสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง 14% นะครับในตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยดูอยู่ก็คือในแง่ของพวก
ครับ
ผลไม้ก็ยังไปได้นะครับเพราะว่ามกราเนี่ยก็ทำได้ดีแล้วก็มากกว่าปีที่แล้วถึง
อืม
27% นะครับนั่นคือหมวดของทางด้านอาหารครับ
ครับ เกษตรอืม
เกษตรอาหารนะครับก็เติบโต ไปถึง 9% นะครับคราวนี้มาดูในแง่ของพวกสินค้าอุตสาหกรรมครับตัวนี้เป็นตัวผันแปรเลยนะครับตัวผันแปรกับอะไรตัวผันแปรกับตลาดจีนนะครับ
ฮะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถามที่ย้อนคำถามเข้าไปเมื่อสักครู่ที่ทางคุณพิรพัฒน์ถามว่าอย่างนี้เดือนกุมภาก็จะบวกสิครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับเดือนกุมภาอย่าลืมนะครับครึ่งเดือนของเดือนกุมภาเนี่ยเราตรุษจีนกันนะครับแล้วตลาด จีนนั้นเนี่ยก็คือตลาดใหญ่นะครับของประเทศไทยก็อยู่
ครึ่งเดือนเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ตรุษจีนนะครับเวลาเขาหยุดกันเยอะนะครับยาวมากเลย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้แหละก็จะเป็น สิ่งหนึ่งซึ่งเราบอกว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีบางสินค้ามันไปด้วยหลากหลายประเทศนะครับ
อืม
ก็สามารถส่งออกได้นะครับผ่านทะเลแดงไปได้นะครับถึงแม้จะติดขัดมากก็ตามนะครับคราวนี้ถ้าดูสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยก็ต้องตอบว่าปีนี้เนี่ยก็ต้องจับตานะครับในเรื่องของสินค้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับเพราะว่า
ครับ
ติดตามมาแล้วเนี่ยก็คือในช่วงครึ่งปีที่แล้วเนี่ยถ้าใครยังติดตามตัวเลขดูนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลขสินค้า ทางด้านกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เติบโตสูงดังนั้นอย่า เพิ่งกังวลใจว่ามันมาได้ยังไงก็มาจากในเรื่องของการลงทุนใหม่ครับที่เขาย้ายฐานการผลิตมาที่ประเทศไทย
ครับ
อันนี้มันก็ออกดอกออกผลแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่า
อืม
สินค้า <coughs> ทางด้านอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านอุตสาหกรรมกลางน้ำของเขาย้ายมาที่ประเทศไทยนะครับมันก็ส่งผลให้เรื่องของการส่งออกเพราะว่าเวลาเขาย้ายฐานมาส่วนใหญ่ก็ส่งออกอยู่แล้วนะครับอันนี้คือสินค้าตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยก็กำลังจะตามมาก็คือเรื่องของพวกยานยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์เพราะว่าอย่าลืมนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นทั้ง
ครับ ครับ
<coughs> ศูนย์กลางในเรื่องของการผลิตของรถยนต์สันดาปนะครับ ICE แล้วก็ทางด้าน EV ก็ย้ายกันมานะครับเพราะฉะนั้นพวกทางด้านยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ปีนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ดีนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าดูแล้วเนี่ยพวกเครื่องปรับอากาศปีนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ดีนะครับมันก็เลยทำให้
ครับ
ในเดือน มกราคมเนี่ยทางด้านกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยก็เติบโตถึง 10% นะครับก็มันก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยในเดือนมกราคมเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนมกราคมปีที่แล้วเนี่ยก็เลยเติบโตถึง 10% ครับ
ครับ
ที่เรากันครับ
อ๋อครับตลาดเดิมไหมฮะ
ตลาดเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับก็คือว่าตลาดเดิมก็คือไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรปจีนนั่นเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังเป็นตลาดเดิมที่พึ่งพากับทาง ของทางผู้ส่งออกไทยนะครับ
อืม
ถ้าดูไล่เรียงกันมาเนี่ยก็พบว่าตลาดอเมริกาก็ยังเติบโตได้นะครับแต่สินค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเหล็กแล้วก็ทางด้านพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังไปได้ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ในแง่ของทางจีนนั้นเนี่ยถึงแม้ในเรื่องของดัชนีผู้ซื้อ PMI ของเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญครับคุณพีรพัฒน์เพราะว่าเราก็กำลังจับตามองอยู่เหมือนกันว่าจีนเนี่ยหลังจากตรุษจีนมาแล้วเนี่ย สภาพในเรื่องของเศรษฐกิจเขาจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าในเดือนมกราคมถึงแม้เขาจะเติบโตแต่ก็เติบโตได้แค่เพียง 2% เท่านั้นเองจากการส่งออกของประเทศไทยนะครับ
อืม
คราวนี้อีกตัวนึงครับก็คือยุโรปเนี่ย ต้องบอกว่า จากดัชนีผู้ซื้อเนี่ย นะครับที่จากเดิมปีที่แล้วเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 44 45 นะครับใน มกราเนี่ยก็ ขึ้นทีหนึ่งเนี่ยก็คือประมาณ 46 47 เลย ก็แสดงว่าในเรื่องของภาคการผลิตเขาเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนั่นก็
ครับ
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยก็ได้อานิสงส์ทางด้านของ supply chain นะครับเพราะเราติดกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามีการส่งไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็รวมถึงยางล้อรถยนต์เนี่ยไปที่เขาก็เลยทำให้เรื่องของการส่งออกในเดือนมกราคมของเราเนี่ยก็เติบโตถึง
อืม
4.5% คราวนี้ ถ้าถามว่าตลาดใหม่ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็ต้องตอบว่าตลาดใหม่ของเรานั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ตะวันออกกลางนะครับก็ยังเติบโตได้นะครับอย่างที่เราก็เห็นอยู่แล้วล่ะว่าตลาดของตะวันออกกลางก็น่าจะเป็นที่พึ่งพาอันใหม่ของประเทศไทยได้อีกตัวนึงก็คือ
ครับ
อย่าให้ทิ้งอินเดียนะครับเพราะว่าอินเดียเนี่ย
สำคัญสำคัญ
ดัชนีผู้ซื้อทางด้านการผลิตเขาเนี่ยยังเติบโตอยู่เลยนะครับอยู่ที่ระดับ
เอ๊ะคุณ
56 ก็ถือว่า
กับ
สูงเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบ
คุณชัยชาญผมขอโทษนะผมได้ข่าวมาว่าล่าสุดนี้อินเดียนี่มีประชากรมากที่สุดในโลกแล้วนะฮะ
ครับ ใช่ฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ก็ต้องเรียนคุณพีรพัฒน์อย่างนี้ว่า มีการผลิตใหม่ด้วยนะครับการย้ายฐานการผลิตไปที่อินเดียด้วยแล้วก็ประเทศอินเดียเนี่ยในช่วง
ครับครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดสงคราม geopolitics ไง ลองจับตาดูสิครับอินเดียไม่ได้รับผลกระทบเลย
ไม่เดือดร้อนเลย
ไม่เดือดร้อนเลยนะฮะถ้าดูตัวเลข
น้ำมันขึ้นก็ไม่เดือดร้อน
ใช่ฮะไม่คือเขานิ่งมากเลยแล้วมันก็ส่งผลทำให้ ดัชนี PMI ของเขาดัชนีการผลิตผู้ซื้อนะครับ
ครับ
ของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับยังอยู่ในระดับ
อืม
56 ก็ถือว่าสูงสุดในบรรดามหาอำนาจทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกายุโรปจีนอย่างเงี้ยญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ
ก็แสดงให้เห็นว่าเราน่าจะพึ่งพากับอินเดียได้เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าตลาดเก่าของเราก็ยังต้องรักษาไว้ตลาดใหม่ของเราก็ต้องเร่งเครื่องอย่างเต็มที่ครับคุณสุรพัฒน์ครับ
ครับ ครับอย่างตลาดอินเดียเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาจะมีประเด็นเกี่ยวกับกรณีของเกษตรอยู่ด้วยใช่ไหมฮะทั้งอ้อยทั้งข้าวอะไรต่อมีอะไรเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงเนี่ยคุณชัยชาญเราต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงบ้างหรือเปล่า
ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณพิรพัฒน์ว่าของเรานั้นเนี่ยเรามีสินค้าที่หลากหลายนะครับเรามี supply chain ที่ครบนะครับนี่คือจุดแข็งของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะกังวลครับเพราะว่าบางสินค้าบางตัวเนี่ยเรายังส่งออกไปได้นะครับ
ใช่ครับ อืม
ทางด้านชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยอันนี้ก็ดีมากเลยนะครับ ทางด้านแอร์นะครับเครื่องปรับอากาศดีมาก เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านี่คือการยกตัวอย่างว่า สินค้าเรามีหลายตัวเราต้องลองเจาะตลาดอินเดียดูเพราะว่าภาคการผลิตของเขาเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็
อืม ครับ
supply chain ของอินเดียเนี่ยยังไม่ครบนะครับ เขายังมีไม่ครบไม่เหมือนประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยน่าจะมีโอกาสและลู่ทางอีกเยอะครับ
อืม ฮะเอาเป็นว่าสินค้ารายไหนรายการไหนที่จะต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษก็ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยนะฮะเตรียมพร้อมไว้ก่อน
ใช่ครับ
ถ้ามีอะไรผันผวนขึ้นมาแต่ถ้าไม่มีก็ปกติก็เดินหน้ากันต่อไปนะครับ
ต้อง ครับ
อย่างกรณีของตลาดใน ตะวันออกกลางเนี่ยคุณชัยชาญครับปกติเราส่งรถยนต์เนี่ยเป็นคันไปเลยหรือเปล่าต้องมี supply chain อะไรไปด้วยป่ะฮะ
มีรถยนต์ครับเพราะว่าเราส่งออกพวก pick up truck นะครับ
ครับครับ
ปิกอัพนะครับแล้วก็ใช่นะครับแล้วก็รวมถึงชิ้นส่วนยานยนต์ก็ส่งไปที่ตะวันออกกลางเยอะนะครับเพราะว่าตลาด
รถปิกอัพ ครับ
after market ของเขาก็ใหญ่นะครับ
เลยฮะอ๋อ
ครับ
เอาผมนึกว่าเขาซื้อเสร็จทิ้งเลย
อ๋อไม่
<laughs> ด้วยนี่
พอดีเขาแบ่งเป็นสองตลาดอย่างนี้ครับเพื่อให้ผู้ฟังได้รับทราบนะครับ
ครับครับ
คือตลาดถ้าเป็นคนอาหรับเนี่ยเขาก็แน่นอนครับใช้แบรนด์เหมือน top high-end นะครับ
หาแบรนด์ยุโรปเอาง่าย
ส่วนถ้าสมมติเวลาส่งขับไปแล้วแล้วก็เกิดเสียอะไรเงี้ยตลาด high-end ก็เข้าสู่ตลาดรถมือสองรถมือสองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทางด้าน expat นะครับที่ไปทำงานที่นั่นไม่ว่าจะเป็นชาวอินเดียฟิลิปปินส์อะไรก็ตามนะครับก็ซื้ออย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปซ่อม
ๆอืม ครับ
ก็จะมี ทางด้าน อู่ซ่อมรถนะครับแล้วพวกอู่ซ่อมรถเนี่ย after market เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สำคัญอะไรขายดีรู้ไหมครับ
อะไรฮะ
ให้ลองทายนะกันชนครับ
อ๋อ <laughs> คือ
ครับ
ผมกำลังคิดว่า
กันชนกับหูช้างเนี่ยแหละครับ
คือพฤติกรรมคนไทยเนี่ยอย่าไปวัดกับตะวันออกกลางนะคนละอย่างกัน <laughs> ที่รถเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาด
ทำไม ชนแล้วทิ้งเลยแหละฮะ
after market เนี่ยก็ยังเป็นตลาดที่ดีสำหรับชิ้นส่วนยานยนต์ครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าขายทั้งรถขายทั้งชิ้นส่วนยานยนต์ครับ
อ๋อ กลับส่งไปได้แน่นอนสบายใจได้นะครับส่วนที่อื่นที่อินเดียนี่หลักๆก็จะเป็นอะไรบ้างฮะ สินค้าอุตสาหกรรม
หลักๆเนี่ย ใช่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และเม็ดพลาสติก
เม็ดพลาสติกอืม
ตัวหนึ่งซึ่งใช่เพราะว่าเขาเนี่ยต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยเขามีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีไม่เข้มแข็งเหมือนพวกเราเพราะว่าพวกเรานั้นเนี่ยมีทั้งเขาเรียกว่าทั้ง
อืม
supply chain แล้วก็มีนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามีหลากหลายครับมีประเภทของพลาสติกที่หลากหลายกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอินเดียเนี่ย
ครับ
เขาเนี่ยจะสร้างเนี่ยคงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งแต่
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยน่าจะใช้ ประโยชน์ตรงนี้ครับที่เรามี supply chain ที่ครบของเม็ดพลาสติกและเคมีภัณฑ์เนี่ยแล้ว
อืม
ประเทศอินเดียเนี่ยกำลังเติบโตในแง่ของภาค การสร้างโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคการก่อสร้างเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าอันที่1ชิ้นส่วนยานยนต์2เม็ดพลาสติกและเคมีภัณฑ์3ในเรื่องของเครื่องปรับอากาศครับ
ครับครับเครื่องปรับอากาศตะวันออกกลางก็จะขายดีไหมฮะ
แน่นอนเลยครับคุณศิรพัฒน์ครับแล้วก็อย่างที่บอกครับบางที เราก็ต้องมองวิกฤตเป็นโอกาสนะครับในช่วงนี้เราพวกเราร้อนๆอย่างเงี้ยผมว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ยแล้วก็เครื่องทำความเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วครับ
ครับ อืมครับต้องติดตามกันต่อไปนะฮะเอาเป็นว่าในเดือนมกราคมยอดมาขนาดนี้ถือว่าน่าพอใจแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้เลยเนี่ยยอดมันน่าจะเพิ่มมากกว่านี้ผมสรุปอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ก็น่าจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ปัจจัยที่ game changer ตัวแปรที่สำคัญที่สุดคือเศรษฐกิจจีนครับ
เศรษฐกิจจีน
ครับเพราะว่าห่วงโซ่อุปทานของเราขึ้นอยู่กับจีนเยอะครับ
ครับ แล้วอย่างนี้เราควรจะลดความเสี่ยงหน่อยไหมฮะด้วยการกระจายห่วงโซ่ออกไปเนี่ย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องหาตลาดใหม่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอินเดีย
อืม
ด้านตะวันออกกลางทางด้านเอเชียกลางอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็น่าจะเป็นส่วนที่จะแบ่งเบาภาระไปได้แล้วก็อย่างหนึ่งครับก็คือว่าเรามีการลงทุนใหม่นะครับที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน
ครับ
supply chain ของทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็เข้ามาด้วยอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ผู้ประกอบการไทยที่
ครับ
ผลิตสินค้าดั้งเดิมหรือว่าไม่ได้ปรับตัวเนี่ยต้องเร่งปรับตัวนะครับคุณ
อืม
อันนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกันครับ
นะฮะมันมีประเด็นไหนบ้างฮะที่ควรจะต้องปรับตัวกัน
อันที่หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการใช้พลังงานครับเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับพลังงานเราจะไม่ได้กลับเข้าสู่สภาวะเดิมอีกต่อไปนะครับเพราะว่าเราจะอยู่ในระดับที่สูงอย่างนี้ต้องมีโครงการอนุรักษ์พลังงานการปรับเปลี่ยนรูปแบบพลังงานอันที่หนึ่งนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญอันที่สองต้องบริหารเรื่องของเงินดีๆครับคุณพีรพัฒน์เพราะว่าแน่นอนตอนนี้เราต้องอยู่ภายใต้สภาวะที่ดอกเบี้ยแพงแหละนะครับดอกเบี้ยเงินกู้ที่แพงเพราะฉะนั้น
การใช้พลังงาน ครับ ครับ
ก็เป็นห่วงกับทางผู้ประกอบการรายย่อยนะครับเพราะว่าภาระตรงนี้ก็สูงแล้วก็การที่จะไปกู้ตอนนี้ก็ยากลำบากเพราะว่าต้องมีการตรวจสอบกันเยอะนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายทางด้านการเงินสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องลดในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆเช่นการเก็บการผลิตสินค้าแล้วไม่ได้ขายนะครับหรือซื้อวัตถุดิบมาในปริมาณมากแล้วก็ไม่ได้การผลิตอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการวางแผนการผลิตการส่งออกก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอันที่3ครับก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรได้แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังเห็นนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยคู่แข่งที่สำคัญของเราเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
เขาก็มี automation ใช้กันเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เราค่อยๆดูนะครับแล้วก็ตอนนี้ระบบ automation เครื่องจักรอะไรที่ทันสมัยก็ไม่ได้มีราคาแพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็เราต้องพิจารณาค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปครับเพราะฉะนั้นอย่าอยู่นิ่งครับ
ครับ ฮะ
ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาครับและพร้อมทนต่อแรงเสียดทานที่จะปรับเปลี่ยนในอนาคตครับ
ครับมาผมนึกถึงทางยุโรปเนี่ยทางผู้ประกอบการต้องปรับไปเยอะไหมเนี่ย
ใช่เลยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะเพราะว่าตอนนี้
<laughs> ใช่ใช่
เรื่องของมาตรการสิ่งแวดล้อมของทางด้านยุโรปเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่ เขา ซีเรียสมากเลยยกตัวอย่างเช่น
กับ
CBAM อย่างเงี้ย
ออซีแบมฮะ
การไทยหลายๆคนบอกว่า cross border adjustment mechanism นะครับ
อืม
ผมบอกว่าตรงนี้อย่าเพิ่งดีใจที่มันเป็นแค่6สินค้าแต่ผมบอกว่ามันอย่าลืมนะมันเริ่มต้นและพวกนี้ก็คือ
มาเริ่มต้นแค่นั้นนะ
raw material ทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นไอ้พวก downstream ไอ้พวก สินค้าปลายน้ำกลางน้ำกับปลายน้ำเนี่ยไม่น่ารอดกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเร่งปรับตัวเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของการใช้วัตถุดิบการใช้เครื่องจักรการปล่อยของเสียอะไรต่างๆนะครับก็สำคัญแล้วก็ในอนาคตก็จะมีอีกตัวนึงครับก็คือเรื่องของ
กับ
EUDR นะครับ
อืม
ของ Deforestation Free Regulation อย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
เราก็ต้องปรับตัวว่าทางด้านแต่ยางพาราเขาปรับตัวไปได้เร็วแล้วนะครับมีระบบที่พร้อมสามารถตรวจสอบได้ว่าการตัดไม้ทำลายการผลิต
กับ
ยางรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับเอามาจากป่าปลูกนะแล้วก็สามารถตรวจสอบได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเราไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่านะครับ
ฮะฮะ ครับส่วนอื่นๆก็ต้องปรับเนื้อปรับตัวกันต่อไปนะฮะอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณชัยชาญครับขอบพระคุณครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับคุณวีรพัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณชัยชาญเจริญสุขนะครับประธานผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า ตัวเลขในปรับมาในทิศทางที่ดีนะครับแต่ต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับหรือว่าทำให้เกิดช็อกกันทั้งโลกแต่ถ้าเกิดว่าค่อยๆปรับเนี่ยมันน่าจะสามารถปรับเนื้อปรับตัวกันได้นะครับเอาละครับหวังว่าเดือนกุมภาพันธ์ตัวเลขน่าจะออกมาใกล้เคียงกับเดือนมกราคมนะครับเดี๋ยวรอดูกัน นี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของราคาทองคำที่ทุบสถิติไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าจะเป็นสถิติ อย่างนี้อีกต่อไปกี่วันหรือยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวได้ตรวจสอบกันในช่วง รู้ออมโดยธนาคารออมสินกับคุณพิชยาพิสุทธิกุลนะครับอุปนายกสมาคมค้าทองคำ ส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนซึ่งจะให้อัตราดอกเบี้ยไม่เท่ากันนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือนเนี่ยจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.61 ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4เดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.36 ต่อปีการเปิดบัญชีเนี่ยต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทคำถามคือถ้าจะฝากเพิ่มต้องฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็พิมพ์คำตอบลงใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ